สวัสดีครับ วันนี้ โมโตไนน์ จะมารีวิว ISUZU TFR หรือเราเรียกกันว่า Isuzu มังกรทองนะครับ เป็นรถที่ใครๆก็รู้จักครับ เป็นรถยอดนิยมของคนไทยเลยก็ว่าได้ครับ สร้างปรากฏการณ์ในการขายให้กับ Isuzu ครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆครับ เครื่องทนทานด้วยครับ จึงเป็นที่นิยมของประเทศไทยเลยครับผม เป็นยุคที่ขายดีที่สุดของ Isuzu ยุคหนึ่งเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นฝาทองซึ่งเป็นต้นตำรับแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี เก้าสิบ แรงม้าครับ ทุกอย่างเนี่ยเซตออกมาลงตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับ หรือกำลังเครื่องยนต์แรงต่างเนี่ยดีมากเลยครับ คันนี้ที่ได้มาเนี่ยเจ้าของเขาขายมาให้ครับ ก็ ก็เป็นใหม่มากๆเลยครับ หมายความว่าทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบนะฮะ คือเจ้าของทำมาหมดแล้วครับ ดูแลรถอย่างดีเลยนะครับ สังเกตจากคานหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเดิมๆหมดเลยฮะ ยังเป็นกลมๆอยู่ทุกทุกจุดเลยครับ ไม่มีรอยแกะมาเลยครับผม นี่ครับ ป้ายยังอยู่ครบเลยฮะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ แค่ลอกไอ้ตัวแผ่นกันร้อนออกไปแค่นั้นเองครับผม ครับ ดูหม้อลมเบรกอะไรต่างๆ คอมแอร์อะไรต่างๆเนี่ย จัดว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษารถค่อนข้างจะดีมากเลยครับ เพราะว่าดูจากห้องเครื่องเนี่ย ไม่มีเยิ้มมาเลยครับนะครับ ทุกอย่างยังแห้งแห้งๆครับ ภาษารถเรียกว่าแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มออกมาใต้ท้องรถอะไรสักอย่างเลยครับผม ก็ผมลองขับดูแล้วครับ ก็ขับดีมากเลยครับคันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมไปเปลี่ยนแม็กมาแล้วครับ เป็นแม็ก ที สามสิบเจ็ด นี่ครับ แม็กขอบสิบแปดนะฮะ จากอู่พี่แจ็คฮะ ก็คือให้พี่แจ็คลาดกระบังเนี่ย เป็นคนดูรถคันนี้ให้นิดนึงว่าแกบอกดีมากเลย รถเดิมๆทุกอย่างครับ ก็ภายในบางๆเลยครับ บางทุกจุดนะไม่เคยโดนมาสักครั้งเลยครับผมนะครับ ก็คือเจ้าของเดิมก็เสียดายนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องขายออกมาครับ ก็คุยสนุกสนานเฮฮากับเจ้าของเดิมครับ ก็เลยได้ราคาพิเศษมานิดหนึ่งฮะ แต่คันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีคนขอไปซื้อต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยภายในเขาดูแลอย่างดีเลยครับนี่ครับ ทุกๆจุดใช้งานได้หมดนะครับ แอร์คันนี้ก็เย็นเย็นมากเลยครับ วิทยุใช้งานได้นะครับ เกียร์ก็เข้าชิดมากเลยครับ เกียร์รุ่นนี้เนี่ยดีมากเลยครับนะครับ คนที่สงสัยคือเป็นใช้เครื่องเดียวกับ Isuzu Buddy นะครับ เอา Buddy เอาจากเครื่องนี้ไปใช้นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าคันนี้เนี่ยทนทานมากๆนะครับ เจ้าของเดิมก็ไปหุ้มเบาะเป็นสีน้ำเงินมาก็แปลกแปลกตาดีไปอีกแบบนะครับ ผมไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ คือผมชอบเบาะสีเดิมมากกว่าครับ แต่ว่าโอเคครับ เขาก็ไปลงทุนมา คือเขาทำเก็บไว้ครับ สังเกตจากพรมพรมแรงต่างเนี่ย สะอาดมากเลยครับ เพราะไม่น่าเชื่อว่า มังกรทองรุ่นนี้ TFR คันนี้เขาทำ เขามีหลายคันนะครับเจ้าของเดิมนะครับเขามีอยู่หลายคันฮะ นะครับผมเนี่ยประตูอะไรต่างๆเนี่ย ยังเป็นสภาพเดิมเลยครับ ร่องอะไรต่างเนี่ยยังชิดเหมือนเดิมเลยครับ ไม่เคยโดนชนมาสักครั้งเลยครับเนี่ยฮะดูรถ มันเนียนมากเลยครับผมนะครับ ดูจากท้ายไปหน้า ดูจากด้านหลังอะไรต่างๆเนี่ยก็มีแค่ตัวฝาท้ายนะที่เขาเปลี่ยนมานะครับนะครับ เพราะว่ามันเคยใส่คอกข้อสแตนเลสอยู่ครับมันเคยใส่คอกไว้นะครับก็เลยเอาออกมานี่ครับ ก็เลยเป็นรูโบนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรครับไม่ไม่กระทบถึงกระบะนะครับก็เป็นแค่แม็กไลเนอร์นะครับผม ก็ไปหาช่องปิดได้ตัวแม็กตัวนี้ซื้อต่อพี่แจ็คมาครับ พี่แจ็คจัดแม็ก ที สามสิบเจ็ด มาให้เลยครับผมก็ ดูแล้วมันเข้ากับรถดีมากเลยครับเป็นสีน้ำเงินนะฮะแม็กสีทองนะครับ ก็เลยสวยเลยครับเดี๋ยวต้องไปโหลดลงสักนิดนึงนะฮะถ้าใครได้ไปนะครับ นี่ครับก็ยังเป็นเดิมนะ ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาใส่ ซีนอนให้ด้วยนะครับลืมบอกไปนะครับก็ไฟนี้สว่างมากเลยครับผม สว่างจริงๆในตอนคืนเนี่ย แล้วก็นี่นะครับ ลองเคาะดูนะฮะมันบางจริงๆเลยครับ ผมเสียดายมากคันนี้นะครับ นะครับ ถ้าถ้าไม่จองว่าจองบัดดี้มาแล้วเนี่ยคันนี้น่าน่า น่าจะอยู่กับผมด้วยฮะผมเอาไปใส่ยางอะไหล่มาเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ย ไฟท้ายก็ไปไฟท้ายแต่งด้วยครับผมเนี่ยหายากครับ นะครับ สีสันเนี่ย สมบูรณ์แบบทุกอย่างครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำใช้งานเนาะเขาทำเก็บไว้ครับ เขามีอยู่หลายคันนะทำเก็บไว้นะครับ เนี่ยครับ ดูจากร่องประตูเนี่ยยัง ไม่มีเลยโดนมาเลยครับ ร่องฝาโปร่งก็ไม่มีโดนมาเลยครับนะครับเป็นเดิมๆหมดฮะ นี่ครับมันจะดูง่ายถ้ารถที่สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยมันจะดูง่ายนิดหนึ่งเนาะ นี่ครับผม ถ่ายให้ดูทุกจุดนั่นเลยนะครับคันนี้เนี่ยวิธีการดูรถ เขาสอนผมมาเหมือนกันก็ดูร่องก่อนดูสีดู ตะเข็บดู สภาพรวมก่อนว่ามันเนียนหรือเปล่านะครับกระจกโดนเปลี่ยนมาไหม กระจกต้องเป็นกระจกเดิมของ Isuzu ก็ว่าไปเนาะก็เราเราก็ ดูตามความรู้เดิมของเรานะครับ แต่คันนี้ผมตัดสินใจได้ไม่ยากครับ เนี่ยก็มีไอ้เข็มความเร็วนิดนึงที่เป็นกระดิกเนี่ยแต่เดี๋ยวต้องมาทำเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ่อกับเข็มวัดรอบนิดนึงฮะ ก็ คุณลุงเขาไปทำมาแล้วแต่ว่าเขาไม่มีเวลาไปเก็บให้นะครับแต่ว่ามันมันยังใช้ได้เนาะสัญญาณใช้ได้อยู่ อาจจะเปลี่ยนแค่ตัวสายมันแค่นั้นแหละครับผมนะครับ ขับตอนคืนก็ไม่มีประเด็นเลยครับ ขับได้ดีมากคันนี้นะครับแอร์เย็น เพลงเพราะ ศูนย์ตรงทุกอย่างปล่อยมือได้นะครับ ผมขับสบายใจมากเลยคันนี้เนี่ย และเสียดายจริงๆนะครับ เพราะว่ารถสวยมากนะครับ ประหยัดน้ำมันต่างหากครับผมนะครับ ก็ใครมีก็เอาไปใส่เทอร์โบได้ครับ <laughs> อันนี้ครับ อันนี้เป็นคุณลุงที่ขายต่อผมมานะครับ แกมีเคล็ดลับอายุยืนด้วยครับผม เดี๋ยวไปฟังแกนิดนึงว่า เคล็ดลับอายุยืนเนี่ย หน้าตา เจ็ดสิบเก้า แล้วเนาะ ทำไมยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับ เชิญฟังได้เลยครับผม
ชื่อชื่ออะไรนะ
ชื่อโสพล
พี่โสพลนะอาอายุเท่าไหร่อะ
พันวา
อายุ
เจ็ดเก้า
เจ็ดสิบเก้าเหรอมีเคล็ดลับ
สองสองสี่แปดแปดห้าสองสี่แปดห้า
เออ พูดเหมือนคุณพ่อผมเลยอ่ะ <laughs> โอ้มีมีมีเคล็ดลับยังไงครับในการ
ไม่มีเคล็ดลับเราอย่าไปเครียดมัน
เหรอแต่เครียดเลยเหรอนี่
ครับ ไม่ไม่ไม่เครียดอะผมก็
หน้าตานี่เหมือนหกสิบเลยนะเนี่ย
เฮฮาเฮฮาบางทีก็ไอ้รุ่นที่ว่าที่เขายังจะเปิดสบายสบายก็ไปร้องเพลงในชมรมคนแก่โอกาโอเกะอะไรเงี้ยเดี๋ยวร้อง
เอาเหรอ
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ก็ร้องเฮฮากัน
เก่งมากเลยขายรถได้ด้วยโอ้โหขับรถได้ด้วยความรู้เพียบเลย ที่
ก่อนผมทำรถทัวร์
อ๋อ
รถทัวร์ไอ้สามศูนย์เหมาทั่วไปยังบอกตรงไหนเนี่ยพิษโลกที่ไหนผมไปหมดเลย
อ๋อ มีมีชื่อเล่นไหมครับชื่อนะฮะ
ไม่มีเลยชื่อจริง
พี่โสพลอย่างเดียวเลย
ชื่อชื่อจริงเลยไม่มีชื่อเล่นคนรุ่นรุ่นเก่าเขาไม่ใช่ชื่อเล่นพ่อมีชื่อเล่นไหมพูดตามหลักไม่ว่า
โอ้ อ๋อ อ่าโอเค
โดยมากเขาจะพ่อแม่ตั้งมาก็ไอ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 เฉียบไอฉันไอไอไออะไรก็ว่ากันเลยอย่างนั้นเนี่ยผมชุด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 ผมอ่ะพ่อแม่แปดคนก็ไม่มีชื่อเล่นเลย
อ๋อ โอเค
ครับมีแต่คนเล็กอ่ะ
<laughs> อ่า
คนเล็กจะเรียกเล็กใช่ไหมเออเออแล้วก็ชื่อจริงไม่มีชื่อว่าอย่างอื่น
อ่าครับ ได้ครับได้ครับโอ้ขอบขอบขอบคุณมากครับเดี๋ยว เดี๋ยวว่าฟังเคล็ดลับใหม่โอเคครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมนะ ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ